สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอโครงงานถุงหอมดอกไม้ค่ะ ดิฉันนางสาวพิสุดาสนินันท์เลขที่สิบสวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปฏิมานันท์พัชรีเลขที่แปด ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกสิงหาเลขที่สอง
ดิฉันนางสาวลัคนาขอสอเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวปฏิมาสิงหาเลขที่เก้า ที่มาเนื่องจากปัจจุบันสภาพแวดล้อมมีกลิ่นที่เป็นมลพิษต่อระบบหายใจ ผู้จัดจึงทำการศึกษาสมุนไพรที่หาง่ายในท้องถิ่นและเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม เพื่อกำเพื่อกำจัดกลิ่นในสถานที่ต่างๆ
หนึ่งช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์สองช่วยสร้างบรรยากาศใหม่จากถุงหอม
สามเพื่อเพิ่มมูลค่าให้สิ่งของสี่ศึกษาค้นคว้าเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริง โดยวัสดุอุปกรณ์จะมีดังนี้นะคะหนึ่งหัวน้ำเชื้อค่ะ อ่า หัวเชื้อนี้จะเป็นหัวเชื้อน้ำหอมค่ะ สอง เทียนอบร่ำค่ะ สามดอกไม้แห้งค่ะ ตัวนี้จะผ่านจากการอ่านำให้มันแห้งโดยการตากแดดค่ะ สี่เทียนค่ะ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็เป็นอ่าบรรจุภัณฑ์ค่ะที่เอามาใส่ โดยวิธีการทำนะคะลำดับแรกจะนำ ดอกไม้แห้งที่ตากเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหม้อค่ะ ลำดับที่สองนะคะ จะนำเทียนอบร่ำมา อ่า จะนำไฟแช็กมาจุดกับเทียนค่ะ เพื่อให้เกิดความร้อนค่ะ แล้วก็ นำเทียนอบร่ำมา เผาอีกรอบค่ะ แล้วก็จะผสมกับอ่าดอกไม้ที่อยู่ข้างในค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ ไม่รักผู้ชาย หลังจากใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าก่อนใช้แนะนำให้เขย่าก่อนค่ะเพื่อให้กลิ่นมันกระจายตัวค่ะ
ผลจากการทำโครงงานก่อให้เกิดประโยชน์คือสามารถนำผลิตภัณฑ์ สมุนไพรนี้ไปใช้ดับกลิ่นวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว เป็นต้น แทนการใช้น้ำยาดับกลิ่นที่ซื้อตามท้องตลาด
แล้ว ถุงหอมนี่อยู่ได้กี่ชั่วโมงเหรอคะ
อ่า ประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบวันค่ะ แล้วแต่ปริมาณที่เรานำไปอบอ่าในแต่ละรอบด้วยว่าอบนานแค่ไหน
ว้าว
แล้วก็อยู่ที่ว่าบรรจุภัณฑ์ที่เราใช้อ่ามีความหนาแล้วก็ความทึบแค่ไหน เพราะว่ายิ่งบรรจุภัณฑ์อ่ามีขนาดโปร่งใสหรือว่าแบบกลิ่นมันออกมาได้มากอ่า ของตัวถุงหอมก็จะอยู่ได้น้อย
ถ้าสมมติว่าไม่มีเทียนอบรำเนี่ยจะใช้อะไรแทนเหรอคะ
ใช้เป็นเทียนหอมก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวกลิ่นมันจะอ่าไม่แบบอยู่นานเท่าตัวเทียนอบร่ำค่ะ เพราะว่าด้วยความตัวนี้ที่มันนำมาแบบอบโดยตรงอะค่ะเพื่อแบบจะให้อ่าไปเป็นตัว แกนกลางเข้าไปในตัววัสดุที่เราจะต้องการให้กลิ่นมันนะคะ